ฟลูมิเนนเซ่ตัวแทนจากบราซิลนะครับพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตัวแทนจากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับซึ่งก่อนเริ่มเกมนี้ดอร์ทมุนด์นั้นก็ 1 สกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึง 2 สกอร์ด้วยกันนะครับโดยภาพรวมฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะมาเริ่มต้นในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆนะครับฝั่งของฟลูมิเนนเซ่นั้นก็ไม่แพ้ใครเลยชนะ 4 เสมอ 1 เกมเป็นการชนะมา 4 เกมรวดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะอินเตอร์นาซิโอนาวมานะครับ2-0 ส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นั้นก็ชนะมา 5 เกมรวดนะครับในทุกรายการโดยเฉพาะในลีกนะครับ4เกมหลังสุดชนะมา 4 เกมรวดในช่วงท้ายซีซั่นนะครับโดยที่เกมนัดสุดท้ายเนี่ยก็สามารถเอาชนะ ทางด้านของโฮสเตคีนไปได้3-0นะครับต่างฝ่ายต่างเอาตัวผู้เล่นโดดเด่นมาทั้งคู่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นะครับมีทั้งทางด้านของกีราชีนะครับยูเลียนบันโดยรวมไปถึงคาริมอเดเยมี่นะครับทีมของนิโก้โควักเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาเต็มที่เลยนั่นเองนะครับโดยในแง่ของ Head to Head ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับต้องบอกว่าเกรดบอลนั้นค่อนข้างที่จะใกล้เคียงสูสีกันมากๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าฟลูมิเนนเซ่นั้นก็ถือว่าเป็นทีมนึงที่น่าจับตามองมากๆนะครับ ในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นั้นช่วงหลังแม้ว่าผลงานจะดีก็ตามแต่คู่นี้มีโอกาสที่จะเสมอกันสูงมากๆครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ฟลูมิเนนเซ่ครับคิดว่ามีดีพอที่จะยันเสมอดอร์ทมุนด์ในเกมค่ำคืนนี้ครับ